ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Manor Lords เช่นเดิมเนี่ย วันนี้ก็อยู่กับท่านลอร์ดเวนเดอร์เหมือนเดิมเนี่ยอยู่กับอาณาจักรท่านลอร์ดที่มีผู้คนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย วันนี้ท่านลอร์ดเวนเดอร์ก็ จะพามา จัดการกับพวกโจร ที่มันกำลังจะมาเผาบ้านเผาเมืองเราเนี่ยทุกคน หลังจากที่เราสร้าง นี่ดูสิ เราจะเราผลิตขนมปังไปเนี่ยทุกคนเพราะว่าบ้านเมืองเรามันขาดแคลนเรื่องอาหารทุกคน นี่ดูตรงนี้ก็เอาไว้ ที่ ทำขนมปังเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นยุ้งฉางที่ เราอบขนมปังนะทุกคนเราควรจะได้ขนมปังเพิ่มขึ้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นกังหันลมที่เอาไว้ผลิตแป้ง ที่เราทำจากข้าวสาลีเนี่ยทุกคน ตรงนี้ก็จะมีไร่ข้าวสาลีของเราตรงนี้ ก็เป็นทุ่งข้าวเนี่ย นี่ เราก็จะได้ไร่ไร่ข้าวสาลี ก็เพื่อจะมาทำอาหารเนี่ยทุกคน เพราะว่าช่วงนี้อาหารเราไม่เพียงพอ การเก็บเบอร์รี่แล้วก็การล่าสัตว์เราก็ไม่ค่อยเยอะด้วยเด้ เอาล่ะสำหรับวันนี้ท่านหลอดก็จะมา บริหารบ้านเมืองเหมือนเดิมเนี่ย รู้สึกว่าได้ข่าวว่าพวกโจรมันก็ กำลังจะเข้ามาจะ กำลังจะเข้ามาเผาบ้านเผาเมืองเราทุกคน มีกลุ่มโจรก็เดินทางมาทางนี้ด้วยเราต้อง จัดการเรื่องทหารเรื่องกองทัพ เกณฑ์ผู้คนเนี่ย เกณฑ์ชาวบ้านให้มาเป็นทหารพวกเราเนี่ย นี่ ตัวนี้ก็คือหมู่บ้านเราเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีตลาดด้วยนี่ดูสิทุกคนโอ้ ตอนนี้เรามี อาหารค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย แล้วก็มีร้านขายปืน ร้านขายผ้า ผู้คนก็จะมาจับจ่ายใช้สอยที่ตรงนี้เนี่ยทุกคน นี่ นี่ดูสิอันนี้ก็คือนักล่าใช่ไหมเนี่ย สงสัยจะเป็นนักล่าสัตว์เจ็บ มีธนูด้วย แล้วก็ชาวบ้านก็จะมา พากันทำงานเนี่ยต่างคนก็ต่างมีหน้าที่เนี่ยทุกคน มีหน้าที่ในการทำงาน นี่อีกซอยหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ฟอกหนังสัตว์แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเข้ามาทำเพราะว่า เรายังไม่มีหนังสัตว์เยอะเดี๋ยว นี่แถวนี้ก็จะมีหมู่บ้าน มีหมู่บ้านแล้วก็มีโบสถ์เนี่ยทุกคน เอาไว้ให้ผู้คน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับ ชาวบ้านเนี่ย ชาวบ้านก็จะมา หาหลวงพ่อที่นี่ เพื่อจะมาไถ่บาปตัวนี้ อยู่ข้างๆก็จะมีหมู่บ้านเช่นเดิม ส่วนแถวนี้เนี่ยก็จะมี ที่เย็บผ้า บ้านหลังนี้เป็น ทำเสื้อผ้าเลยทุกคน ส่วนอีกหลังหนึ่งนี่ เขามีอาชีพทำธนู เอาไว้ให้ ผู้ทหารเนี่ย เอาไว้ใช้ ไม่มีเล้าไก่ด้วยเว้ย น่าจะเลี้ยงไก่แล้วก็ ปลูกผักเนี่ย เราก็จะปลูกผักเพิ่มเติมเนี่ยสำหรับเมืองเรา ส่วนวันนี้มาดูทุกคน นี่ดู ตอนนี้ได้ยินข่าวว่า พวกโจรมันก็กำลังเคลื่อนย้ายกำลังเข้ามาในเมืองเรา เราต้องเตรียมทหารเอาไว้จัดการพวกมัน นี่ดูสิทุกคน พวกโจรมันทำอะไรอยู่วะ สงสัยมันน่าจะพักเนี่ยทุกคน ส่งท่านลอร์ดเข้าไปดูสิ อยู่แถวไหนวะ ได้ยินเสียงวิ นี่ไงพวกโจรทุกคน มันน่าจะพักเนี่ย เออสวัสดี ท่าน พวกท่านมาทำอะไรเหรอที่นี่ ข้าหลงป่าไม่รู้ว่า ทางไป หมู่บ้านไปทางไหนเหรอ ข้ายังไม่รู้เลยตอนนี้ข้ามาเก็บเห็ด ข้าหลงป่า ข้าช่วยให้พวกเจ้าช่วยข้าได้หรือไม่ พวกเจ้ากำลังไปทำอะไรกัน อะไร ข้ามาอะไรนะไอ้แก พวกข้าก็จะไปปล้นสิ เห็นไหมเนี่ยถืออะไรถือกระบองถือดาบถือโล่ เตรียมพร้อมที่จะปล้นแล้ว โอ้ ขอโทษนะทุกท่านถ้างั้นข้าไปก่อนละเออ ไปดีกว่า ไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวพวกโจรพวกนี้มันจัดการเราเนี่ย มันฆ่าเราขึ้นมาโอ้ ตายแน่ นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคน สงสัยพวกโจรพวกนี้ มันน่าจะพักเนี่ย มันน่าจะพักที่นี่ แล้วก็ค่อย เดินทางต่อเนี่ยทุกคน ตอนนี้ ต้องย้ายสินค้าเกินไปที่คลังสินค้าแล้ว สินค้าเกิน มาดูซิว่าอะไรเกินบ้างเนี่ย คนขุดแร่เราไม่มีเนี่ย เรามี อืม มีอิฐ มีกระเบื้อง มีกระเบื้องมุงหลังคาแล้วก็มีเหล็กด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวให้ คนงานเนี้ย ไปจัดการพวกเหล็กแล้วก็ พวกกระเบื้องเนี่ย เก็บเข้ามาในคลังสินค้าใหญ่เราเนี่ยตรงนี้ ส่วนอาหารเรานี่ก็จะมีเบอร์รี่ แล้วก็เนื้อสัตว์ด้วยนะทุกคน จัดการเรื่องเบอร์รี่ตอนนี้เบอร์รี่ยังไม่มี ตอนนี้เดือนมิมีนา ส่วนสัตว์เรานี่ ไม่ค่อยเยอะด้วยเนี่ย มีกวางไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนเดี๋ยวทุกคน เราค่อย จะทำการล่ามันนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบาเล่เนี่ยเป็นข้าวบาเล่ว่าปีที่สองเนี่ยทุกคนเราก็จะปลูกข้าวบาเล่ เราก็จะได้ทำเบียร์เพิ่มนะ เราก็จะสร้างโรงเตี๊ยมให้ชาวบ้าน ทำให้ชาวบ้าน มีที่พักผ่อนหย่อนใจ มีที่สังสรรค์เนี่ยทุกคน เราก็จะมี เบียร์ให้เขา ส่วนตอนนี้เราก็หลังจากที่สร้างไปเนี่ย เราก็ได้สร้างคฤหาสน์ท่านลอร์ดเนี่ยทุกคนดูสิ ก็จะมี อันนี้เป็นบ้านท่านลอร์ดเนี่ย เป็นคฤหาสน์ทุกคน ดีเอาไว้เก็บภาษีเนี่ยชาวบ้าน มาดูเสบียงโอ้ ตอนนี้อาหารเราน้อยว่ะ มีขนมปังไม่เพียงพอทุกคน แต่ว่ามีเบอร์รี่เลย เบอร์รี่ อืม ให้คนมาเก็บเบอร์รี่สักคนหนึ่งสิเพราะว่าตอนนี้เราต้องการอาหารเพิ่ม เราจะทำการปลูก อ่า ปลูกเพื่อพวกพวกผักสวนครัวไว้แล้วกันทุกคน ดี เราจะทำการปลูกแครอทนะแถวบ้านแถวนี้เพราะว่ามันมีพื้นที่เยอะ เราก็จะปลูกแครอทแล้วก็ปลูกพวกผักกาดเนี่ย พวกกะหล่ำปีพวกนี้ เราก็จะได้ผักเพิ่ม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีผัก ไข่ไก่เราก็ยังไม่มี ส่วนบ้านแถวนี้เราก็จะใช้เป็นโรงงานคนละกันทุน เอาล่ะมาดูซิว่าตอนนี้ ภายในตลาดเราขาดแคลนอะไรบ้าง เสื้อผ้า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชื้อเพลิง เก้าสิบสอง เลยครับ ส่วนอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโอเคนะตลาด ตลาดเราเรื่องอาหารเราไม่ขาดเนี่ย ตอนนี้ชาวบ้านก็ กำลังมาทำแครอทให้เราเนี่ยตรงนี้ อ่าเร่งสปีดก็แล้วกัน เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัน ในการเก็บเกี่ยว เอาพวกโจรทำอะไรวะเนี่ย มันไม่เคลื่อนที่ทุกคน รออะไรอยู่วะ รอคำสั่งโอ้ รอคำสั่งทุกคน ได้เลย คำสั่งจากใครวะเนี่ย ใครสั่งมาบุกเราวะเนี่ย วันนี้เราต้องไปจัดการพวกโจรเนี่ย เราจะสร้างกองกำลังเราขึ้นมา ว่าเรามีกองกำลัง ทหารรักษาการแล้วนะ วันนี้ ดี แล้วก็พลธนูด้วยเดี๋ยว ดี ตอนนี้เราต้องเรียก พวกทหารออกมา ตั้งแถวเรียงหนึ่ง แล้วเข้า เราจะไปจัดการพวกโจร นี่ก็คือทหารพวกพลธนูเราเนี่ย แต่ว่ายังไม่มีโล่เลยเนี่ย มีแต่ธนูทุกคนแต่ว่าทหารรักษาการที่มีทั้งโล่ แล้วก็ ทั้ง หอกแล้วก็ ทั้งฝันมีหมดเลยเนี่ยขวานมีมีดมีดาบ ครบเซต ถ้ามันไม่มาแล้วก็ ไปซุ่มโจมตีมันเลยเนี่ย ก่อนที่มันจะเข้ามาในเมืองเราเนี่ยทุกคน สมรภูมิในการรบครั้งนี้ก็จะเป็นที่ทุ่งหญ้าตรงนี้เนี่ย เราจะจัดการพวกมัน เร่งสปีดให้เขาด้วย ถอยออกไป เราจะจัดการพวกโจร ฟืน อาหาร อืม ตัวนี้มีอาหารครบถ้วนเนี่ย ทุกหมู่บ้าน แต่ว่าเสื้อผ้าเรายังไม่สามารถผลิตได้นะเพราะว่ามันต้องการ อ่าต้องการแฝกทุกคน เราต้องมีผ้าลินิน รองเท้า แต่ว่าตอนนี้เรามีแค่หนังเนี่ยทุกคน ผลิตเสื้อผ้าชุดคลุมชุดเกราะยังไม่ได้เนี่ย นี่ตอนนี้เราส่งทหารออกไป จัดการพวกโจรเนี่ยพวกนี้ มันกำลังเคลื่อนย้าย เข้าใกล้บ้านเมืองเราต้องจัดการพวกมันให้ได้ ก่อนที่มันจะเข้ามา โอ้ เคลื่อนย้ายเร็วมากไปทุกคน ใกล้ถึงแล้ว ออกมาสิว่า ตอนนี้มันอยู่ในป่าเนี่ย พวกโจร นี่มันรู้ตัวแล้วยัง Here we go boy นี่รออยู่นี่ ออกมาสิว่า รอคำสั่งใครวะเนี่ย เราต้องพักก่อนนะ นี่ หัวหน้าแก๊ง ยืนแนวหน้าเลยนะ ตัวนี้เรามีแค่พลธนูทุกคน สิบแปดสิบแปด อู้สิบแปดคน มันรู้ตัวแล้วตอนนี้ มันกำลังออกมา มันกำลังขึ้นพลออกมานะทุกคนตอนนี้ ส่งท่านหลอดเข้าไปดูซิ ท่านหลอดคุมกำลัง เอาเฮ้ยท่านหลอดกู
I wonder who's floating away today.
โอ้อยู่ สักไกล
Hasn't stopped since the morning.
โอ้ท่านหลอด ทำไมไปอยู่ไกลจังวะเนี่ย ตอนนี้ท่านหลอดก็จะมาเป็นคุม คุมกองทัพเดียบ จะมาบอกกลยุทธ์ในการรบ ให้พวกเจ้า วางแผนในการรบให้พวกเจ้านะ ท่านหลอดอยู่แนวหน้าเลยนะท่าน ไม่ต้องกลัวพวกมัน พวกโจรมันกำลัง เดินหน้าเข้ามาแล้ว โอ้ พลธนู กับพวกโจรกระจอก กำลังเคลื่อนพลเข้ามาเนี่ย ยิงแม่งเลย ยิงแม่ง นี่เข้ามาสิว่า ยิงแม่งเลย เฮ้ยฆ่าพวกมันให้หมด อย่าให้มันเข้ามาได้ อ้า ฆ่าพวกมัน เดี๋ยวดูสิ โอ้ ทหารรักษาการเราโคตรเก่งบอกไว้เลย ยิงมัน เดี๋ยวต่อต้านลูกธนู ยิงแม่งเลย ทหารรักษาการเราแม่ง เหนือ เอาเฮ้ยที่ไหน แม่งทหารกู ตายได้ไงวะ โอ้โห ไม่รอดสักตัวแม่ง สู้ได้วะเนี่ย โอ้ยเหลือแต่คนจะดูเนี่ยตอนนี้ โอ้แม่งแพ้ เย้ยโอ้ชิบหายแล้วว่างทำไมพวกโจรพวกนี้มันเก่งจังวะ โอ้โห เฉย วิ่งหนี ป่าราบโอ้ แม่งชิบหายแล้วกู เราไม่มี เราไม่มีเงินจ้างทหาร รับจ้างเลยสิทุกคนจะไปดี โอ้พวกโจรมัน จะไปไหนวะเนี่ย โอ้ตายแค่คนแม่ง ดูสิดูทหารเราตายซะก่อนทุกคนโอ้ ชิบหายแล้ว เป็นไงวะดีวะเนี่ย เละแน่นอน บ้านเมืองข้า ไม่รอดแน่นอนว่ะทำไงวะดีวะเนี่ย โอ้ทหารทั้งรักษาการก็ตายไปหมดแล้วทุกคนสู้ไม่ได้เลยเนี่ย เพราะตอนนี้เรายังไม่มีทหาร คนมีแปดสิบเจ็ดคน โอ้โห สู้ไม่ได้เนี่ย มีแต่ธนูทุกคน หอกแล้วก็โล่ เราไม่มีด้วยเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้ว พวกโจรมันกำลังเคลื่อนย้ายไปไหนวะเนี่ย อย่าเพิ่งเข้ามานะมึง อู้ถ้ามันมาบุกบ้านเรานี่ บ้านแตกเสลยขาดเลยเดี๋ยว ไม่รอดแน่นอนเนี่ยตูด เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถผลิตอาวุธได้ด้วยเลย โอ้ ชิบหายแล้ว ธนู โล่ ใช้ไม้แล้วก็ชิ้นส่วน ในการผลิต ทำโล่เนี่ย รองเท้า ทำหอก อืม เราต้องทำหอกนะทุกคนก็ดาบ นี่ ส่วนตรงนี้เราก็ต้องมีโล่ด้วยเนี่ย นี่ แถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมเลยทุกคน ไว้สร้าง สร้างพวกอาวุธ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลย ชิบหายแล้วทุกคนโอ้ ทหารเรายังไม่มี อาวุธเลยตอนนี้ เครื่องมือ โอ้แหละ หลังจากที่เราได้รับการพ่ายแพ้โอ้แม่งเอ้ย ขอคนไปเก็บเบอร์รี่เพิ่ม เพราะว่าตอนนี้เราต้องการอาหารเพิ่มเนี่ย อาหารเราเหลือน้อยเลี้ยวตอนนี้ หวังว่าพวกโจร จะเข้ามาภายในเมืองเรานะ ไม่รู้ว่ามัน จะเดินวนไปวนมาไปไหนเนี่ยทุกคนแต่ว่า อย่าให้มัน มันมา เอ่อ บ้านเมืองเราก็พอ อู้ ฐานเราสู้สู้ไม่ได้แหวะ เรามีแต่พลธนูนะทุกคน ประสบการณ์โคตรน้อย เกิดอยู่ดินแดนบ้านเกิดครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องการอาหารเฮ้ยเราต้องการอาวุธเนี่ยทุกคนเราก็จะสร้างอาวุธ อัปเกรดให้พวกเราเนี่ย เขาก็จะสร้าง จะมีช่างตีเหล็กเนี่ย แล้วก็จะมีช่างไม้ แล้วก็ก็จะผลิตอาวุธให้เราเนี่ย แถวนี้ ทำเบียร์ด้วยเว้ย อืม ที่ทำเบียร์เราน่าจะมีนะ เราน่าจะมีไว้บ้างเนี่ยทุกคน ว่าต่อไปถ้าเรามีโรงเตี๊ยมเนี่ย เราจะให้ผู้คนมาเป็นที่พักผ่อน เอาไว้เป็นที่สังสรรค์เนี่ยโรงเตี๊ยม ก็จะดู ตอนนี้ เราเรียกคนดูเรากลับค่ายก่อนนะทุกคนกลับบ้าน หลังจาก พ่ายแพ้ให้กับศัตรูโอ้สู้ไม่ได้เพราะว่ามันมีแต่พลธนูทุกคน สู้มันไม่ได้หรอกพวกโจรมันมี ทั้งมีดทั้งโล่แต่ว่าพลธนูไม่มีอะไรเลยนะ ยิงแต่ระยะไกลได้ เราไม่มี ทหาร ทหารมีดทหารโล่เนี่ย ทหารหอกทุกคน คอยเป็น สู้ระยะประชิด เราไม่มี เราเลยแพ้มากมาเนี่ย โอ้ เรียบร้อย เอาล่ะถ้างั้นพวกเจ้า ไปทำงาน ต่อกันก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ ก็พอแค่นี้ก่อน ไปทุกคนไปทำงาน โอ้ทหารพวกนี้ไม่มีไม่มีประสบการณ์ด้วยแต่เพราะว่ามัน เอ่อเขาเป็นทหารชาวนาทุกคน ไม่มีไม่เคยสู้รบมาก่อนทุกคน เดี๋ยวจะให้พวกเขาเนี่ยต่อไป ก็จะให้พวกเขาเป็นทหารมืออาชีพขึ้นเนี่ย เอาไว้ต่อสู้กับแก๊งโจร แก๊งข้าศึกที่กำลังเข้ามาโจมตีเมืองเราเนี่ย สำหรับวันนี้เนี่ยก็มีแค่นี้เลยทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้าเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน See you again. บ๊ายบาย.